สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี วันนี้เราจะมาแก้ไขปริศนาไอพิธีกรรมนำพาแสง จุดแก้จะอยู่ตรงที่ถ้านับจากต้นที่ถวายอันนั้นอะรูปปั้นวาเซลเนี่ยขึ้นมาทางขวาจะอยู่มุมบนนี้เลย มันจะเป็นแท่นสี่เหลี่ยมๆเป็นอาคารซากปรักหักพัง ตรงนี้มันจะมีจุดปล่อยแสงหนึ่งจุด แล้วก็จุดรับสองจุดก็คือตรงนี้หนึ่งจุดกับตรงโน้น แล้วก็จะมีแท่นกระจกน้ำกับกระจกน้ำแข็งอยู่สี่อัน มีแค่อันนี้อันเดียวที่สามารถหมุนได้ เพราะฉะนั้นลำแสงมันพุ่งตรงมานี้เป็นอันแรก เพราะฉะนั้นอันแรกตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นน้ำ โดยการใช้ตัวไฟ ใช้ตัวไฟยิงแท่นมันก็จะกลายเป็นกระจกน้ำแบบนี้ ผมเดานะว่าต้องเปิดทีละอัน ไม่จำเป็นต้องเปิดพร้อมกัน ต้องทำให้ไอ้กระจกที่มันหมุนได้อันเนี้ยเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ปรับให้มันตรง ให้มันหันหน้าเข้าไปในกรงตรงเนี้ย ลองดูปึ๊บ ปัง ปัง ไป สวิง อ่า ได้มาหนึ่งกล่อง พอได้มาหนึ่งกล่องปุ๊บ เราจะยิงไปหานู้นยังไง ก็แค่เปลี่ยนอันนี้ให้เป็นน้ำ แสงวิ่งมาทิศเดิมใช่ไหมปุ๊บ มันเข้ากระจกทางนี้ มันก็จะทะลุออกทางนี้ มันก็จะโดนตัว receiver ไป ปัง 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 เรียบร้อย นะ อ๋อ อันนี้เป็นกระจก โอ้ยมีข้างล่างอีก พอลงมาข้างล่างก็จะเจอ receiver แค่อันเดียว แสงพุ่งไปทางนี้ มันเปลี่ยนทิศทางไม่ได้อยู่แล้ว มันหมุนไม่ได้ พอมันยิงมาตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้หมุนไม่ได้ ถ้ามันเป็นน้ำ มัน มันจะยิงติดกำแพง ต้องเปลี่ยนให้เป็นน้ำแข็ง แล้วมันก็จะชิ่งไปด้านโน้น ชิ่งปุ๊บ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องหมุนได้แล้วแหละ อ่า ถ้าให้มันตรงไปต่อมันก็จะติดกำแพง เพราะฉะนั้นเราต้องให้มันชิ่งไปทางโน้น ต้องเฉียงเฉียงแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง ชิ่งไปตรงโน้น ตรงนี้ก็ต้องหมุนได้ อ่า ตัว receiver อยู่ข้างหลังใช่ไหม แสงมาอย่างนี้ เด้งปุ๊บไปทางโน้น อ่า เปลี่ยนตัวนี้เป็นน้ำแข็งต่อ แค่นี้แหละ ไม่ต้องหมุน ปึ๊บ ไปครับ ตาม ตามแสงไป มางี้ มางี้ easy อันนี้ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก ไม่ซับซ้อน เปลี่ยน เรียบร้อย มีอีกเหรอ อะไรเนี่ย อ๋อ นี่เป็นกล่อง ก็กดใช้งานกล่อง bokuso ไอออร่าสีม่วงๆก็จะหายไป ก็จะเปิดกล่องได้ มันมีแผ่นอะไร แผ่นหินที่เสียหายด้วย มันเกี่ยวกับ quest หรือเปล่า อะไรไม่รู้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เมื่อกี้ข้างบนผมลืมเก็บกล่องตรงนี้อันนึง จากข้างล่างอ่ะ เราปีนเสาขึ้นมาได้ ปีนเสาต้นไหนก็ได้ ขึ้นมาได้ปุ๊บ ขึ้นมาเก็บกล่อง